นี้ทำน้ำกะทิได้เลยแจ็คใช้เป็นหัวกะทิ700มิลลิลิตรก็คือกะทิกล่องนั่นแหละครับส่วนหางกะทิ500มิลลิลิตรก็คือกะทิกล่อง100มิลลิลิตรผสมกับน้ำ400มิลลิลิตรแค่นี้เราก็จะได้หางกะทิแล้วนะครับถ้าใช้กะทิกล่องเพียวๆเลยเนี่ยจะเข้มข้นและมันเกินไปทีนี้ใส่น้ำตาลลงไปได้เลยแจ็คใช้เป็นน้ำตาลทราย120กรัมแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ120กรัมใช้น้ำตาลทั้ง2อย่างนี้ความหวานออกมาลงตัวมากๆแล้วก็ใส่เกลือป่นลงไป1ช้อนชาครับยังไม่ต้องรอให้กะทิเดือดนะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปแจ็คใช้เยอะเลย1ถ้วยแบบนี้เลยนะครับเนื้อมะพร้าววันนี้อ่อนมากๆเลยนะรับรองว่าทานอร่อยแน่นอนก็ให้เราใช้ไฟกลางต้มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำตาลจะละลาย เนี่ยครับตอนนี้น้ำตาลละลายแล้วให้เราใส่กล้วยต้มลงไป ใส่ลงไปได้ทั้งหมดเลยนะอย่างที่แจ็คบอกใช้น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลทรายเนี่ยความหวานจะออกมาลงตัวโดยน้ำตาลทรายจะหวานแหลมน้ำตาลปี๊บจะหวานละมุนตัดด้วยเกลือป่นเนี่ยกลมกล่อมเลยแหละหลังจากที่ใส่กล้วยลงไปแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันไม่ต้องใช้เวลาต้มนานนะครับเอาแค่กะทิเดือด เนี่ยครับพอกะทิเดือดขึ้นมาแบบนี้พอได้เลยนะก็ให้เราปิดแก๊สครับน้ำวันนี้จะออกมาข้นๆเลยเพราะว่าเนื้อมะพร้าวอ่อนของเราเนี่ยอ่อนมากๆและกล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อนของเราก็จะได้มาแบบนี้โอ้โห น่าทานกลิ่นหอมนะครับกล้วยก็ไม่เละหนึบกำลังดีตักใส่ถ้วยจัดเสิร์ฟได้เลยครับเป็นของหวานที่ทำง่ายๆรสชาติอร่อยกินบ่อยๆก็ไม่เบื่อครับสำหรับกล้วยบวชชียิ่งใส่มะพร้าวอ่อนลงไปเนี่ยอร่อยคูณ2ไปอีกนี่ครับตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วน่าทานมากๆใครจะทำ